สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับก็จะนำวัตถุมงคลที่ สวยงามทั้งพุทธศิลป์นะครับแล้วก็พุทธคุณของพระเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นผมเชื่อได้ว่าเข้มขลังแน่นอนนะครับ ด้านหน้านี้คือพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับพระปิดตา จัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกของหลวงปู่หาสุภโร หรือพระเทพมงคลวชิระมุนีนะครับชั้นพระเทพเลยนะครับท่านเป็นสมณศักดิ์ท่านคือชั้นพระเทพมงคลวชิระมุนีนะครับ แห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ อ่า ก็จะนำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน นะครับเป็นเนื้อขาวนะครับขาวเกสร ตะกรุดทองคำนะครับพี่ๆเนื้อขาวเกสร ตะกรุดทองคำนะครับ ประวัติของพระเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับประวัติการก่อสร้างพระแล้วก็ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับก็เพื่อหารายได้ในการทำนุบำรุงวัดป่าสักวันนะครับกุฏิสงฆ์ที่มีการเสื่อมโทรมตามกาลระยะเวลาก็จะมีการหาทุน หาทุนอย่างไรก็คือการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ในการสร้างวัตถุมงคล วันนี้ผมนำพระสวยตะกรุดทองคำด้วยนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับพี่ๆนะครับเลขสวยอีกต่างหากนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับวันนี้ก็จัดหนักกันเลยนะครับก็คือเป็นตะกรุดทองคำทั้งคู่เลยนะครับคือความเชื่อของอ่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ผมได้รับฟังมาเช่นลูกค้าของผมผมไม่อยากเอ่ยนามนะครับพี่ชายของผมนะครับ ซื้อด้วยเขาบอกถ้าเป็นความหมายของตัวเลขนะครับเลขห้าแปดเขาบอกว่ารวยทางเดียวเขาว่าอย่างนั้นอันนี้คือความเชื่อของตัวเลขนะครับเลขห้าแปดรวยทางเดียวเลขหกหกก็รวยทางเดียวเหมือนกันนะครับเขาเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมรับฟังมานะครับอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับพระทั้งหมดได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หาสุภโรพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกและพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับ นะครับประวัติผมเล่าไว้อย่างชัดเจนแล้วไปย้อนฟังกันได้นะครับ มาดูพระกันเลยนะครับไม่เสียเวลา อันนี้คือตะกรุดทองคำทั้งคู่นะครับนี่คือตะกรุดทองคำทั้งคู่นะครับ เลขห้าแปดรวยทางเดียวเขาว่าอย่างนั้นนะครับอ่าเรามาดูพระกัน นะครับโอ้โหนี่ปิดแผ่นทองคำแท้นะครับ นี่คือปิดแผ่นทองคำแท้แล้วเนื้อหามวลสารครับดูครับ อันนี้คือตะกรุดทองคำคู่นะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับอันนี้คือแผ่นทองคำที่ทำมาเป็นตะกรุดนะครับ ถือได้ว่าก็สวยงามนะครับถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความสวยงามนะครับสวยงามด้วยพุทธศิลป์นะครับปิดหน้าปิดตานี่คือความหมายก็คือปิดโภคทรัพย์นะครับจะมีโภคทรัพย์โชคลาภร่ำรวยนะครับพระที่มีท้องใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนพระสังกัจจายนี้ก็คือความความบริบูรณ์ความมีโภคทรัพย์ในตัวนะครับดูครับ ด้านท้ายนี้ก็คือจะเป็นฉายาของท่านสุภโรนะครับ สุภโรนี่แปลว่าผู้เลี้ยงง่ายนะครับ ปิดแผ่นทองคำเปลวแท้ด้วยนะครับ และมีแผ่นทองคำแท้ด้วยนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับ หมายเลขห้าแปดนะครับ สวยงามมากต่อโค้ดสองโค้ดนะครับ นะครับ ห้าแปดนะครับ ถือได้ว่าเป็นเลขที่สวยงาม ก็คือคนที่ชอบตัวเลขเนาะ ผมก็อธิบายยากนะครับ คือความชอบของคนมันต่างกันนะครับ ความชอบของแต่ละคนมันต่างกัน แต่ว่าถ้าตัวเลขสวย พระสวยแล้วก็อีกระดับหนึ่ง แถมยังมีเลขที่สวยและมีความหมายแต่ละอย่างนะครับ ก็จะมีความ อ่า ยังไงล่ะ ความชอบที่ ความชอบมากอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะครับพี่ ผมก็พูดยากเนาะนะครับ ดูครับนี่ห้าแปดนะครับ สวยงามจริงๆครับ ยันนี้ก็เป็นยันบารมีสิบทิศที่ อ่า บารมีสิบทัศที่หลวงปู่หาท่านเขียนให้นะครับ เพื่อที่จะนำเป็นนำไปใส่เป็นพระในวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับ ดูครับ เนื้อผงเกสรขาวนะครับ ดูครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวยงามจริงๆครับนะครับ อันนี้ตะกรุดทองคำแท้นะครับ ดูครับ ดูปิดตาครับ ความสวยงามจริงๆครับ คือผมเห็นแล้วก็สวยเนี่ยหลงในเสน่ห์นะครับนะครับ ดูครับ อันนี้คือเลขของหกนะครับ อันนี้คือตะกรุดทองคำเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตะกรุดทองคำแท้นะครับ หมายเลขหกหก หกหกรวยทางเดียวแกว่าอย่างนั้นนะ ผมรับข้อมูลมาอย่างนั้น <laughs> พี่ชายผมก็เช่าจากผมประจำเลยนะครับ ก็ต้องขอบขอบคุณมากนะครับ อยากจะเอ่ยชื่อจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกคลิปที่ลงมาเนี่ยท่านปิดไปหมดเลยนะครับ เป็นพระที่สวยนะครับ นี่ครับดูครับ อันนี้เป็นแผ่นแผ่นทองคำแท้นะครับ ตะกรุดทองคำแท้ นี่คือตะกรุดทองคำแท้หมายเลขหกหกนะครับ ก็จะมีตะกรุดเงินตะกรุดเงินแท้ ทองคำแท้ แล้วก็เป็นตะกรุดทองธรรมดานะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ องค์นี้พี่ๆดูครับ โอ้โห เลขหกหกนะครับ เลขตองด้วยนะครับหกหกนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับมีความสวยงาม พระมีความสวยงาม พุทธศิลป์ที่สวยงาม เราห้อยพระที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม มันก็แบบเป็นกำลังใจของเราใช่ไหมครับพี่ๆแบบเวลาว่างๆเราควักออกมาเราเห็นพระโอ้โห พระเราที่เราห้อยเราแขวน มีความสวยงามทั้งพุทธศิลป์นะครับ แล้วพระที่ปลุกเสกก็มีพุทธคุณที่เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่ศรัทธาเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายนะครับถือได้ว่าผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่าน น่าจะทราบนะครับ ผมอธิบายไปนะครับ ผมก็ นะครับ นี่ครับสวยงามจริงๆนะครับ ทั้งหลวงปู่หาพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบก พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับ โอ้ยน่าสะสมครับ ตะกรุดทองคำด้วยนะครับ สององค์นี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับพี่ๆนะครับ ตะกรุดทองคำทองคำแท้นะครับ รับประกันรับประกันทองคำแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ผมจะเล่ามาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับ เนื้อเกเกสรนะครับ เนื้อขาวเกสรนะครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ก็แอดกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นะครับพี่ๆโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมทักกันเข้ามาหรือแอดไลน์กันเข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกนะครับ ตอนนี้แสนท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ทั้งหนึ่งแสนท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆที่กดเข้ามาติดตามคลิปในช่องของผม ผมมีคลิปพาเที่ยววัดใกล้บ้านนะครับ พาไปไหว้พระนะครับ คลิปทำบุญต่างๆ ก็กดเข้าไปรับชมกันได้นะครับ ไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะได้บุญร่วมกัน อันนี้คือความเชื่อของผมนะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ